สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บอกกล่าวนะครับ เกี่ยวกับทุเรียน ทุเรียนต้นนี้ปลูกมาประมาณสองปีครับ ปรากฏว่าช่วงฤดูแล้งผมให้น้ำเยอะ ปรากฏว่าใบเขาเฉานะฮะไม่สดชื่นเลย แต่ผมก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้สังเกต นะฮะแต่เพิ่งมาสังเกตเมื่อเมื่อวาน ก็ปรากฏว่าให้น้ำไปนะฮะ เอ่อ น้ำนะครับมันขังอยู่ที่ลำต้นนะครับ ขังอยู่ที่โคนต้น ผมก็เลยทำร่องระบายออกมานะฮะ ก็สันนิษฐานว่า ทุเรียนต้นนี้เนี่ยนะฮะ ให้น้ำเยอะแล้วก็ น้ำขังที่โคนต้น ทำให้ ไม่สดชื่นนะฮะ และจะเฉาตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆนะครับ ก็คอยสังเกตนะครับเวลาปลูก นะครับถ้าหากมันมีเขาเรียกว่า เอ่อเขาเหมือนกับ ปล่องภูเขาไฟนะครับขอให้เพื่อนระบายน้ำออกนะครับ แล้วก็ให้น้ำ ควรให้น้ำห่างๆครับ แล้วต้นนี้เนี่ยฮะผมเป็นสปริงเกอร์เมื่อแต่เดิมผมเป็นสปริงเกอร์เล็ก นะฮะแล้วทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ไปไหนครับ มันก็อยู่แค่โคนต้นเท่านั้นเองนะครับ และวันนี้มาดูนะฮะ หลังจากที่แก้ไข ผมให้น้ำที่ที่ กว้างขึ้นนะครับและระบายน้ำออกก็ทำให้ โคลนต้น ทำให้ใบนะฮะ และลำต้นสดชื่นขึ้นมาบ้างครับ นะฮะไม่เหมือนกับเมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับผม เพราะงั้นก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอประเภทอย่างนี้ก็ให้รีบแก้ไขนะครับถ้างั้นตายแน่นอนถ้าผมไม่มาเจอนะครับ แล้วจากนั้นผมก็เอา ไตรโคโดมานะครับผสมน้ำราดไปที่โคนต้นนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรา นะครับ อย่าหาทำนะครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ